สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin นะคะ วันนี้ทีมงานยังอยู่กับคอนเทนต์จำลองเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ แต่ว่าทีมงานเพิ่งรู้ว่าการที่ว่าเราสร้างตัวละครในแต่ละเมืองเกิดมันจะมี quest เขาเรียกว่าอะไรนะ quest บทที่แตกต่างกันออกไปนะคะตอนแรกทีมงานคิดว่า แล้วแต่ว่าใครจะเกิดว่าชอบอยู่เมืองไหนทีมงานส่วนตัวคือทุกตัวละครของทีมงานเลยนะคะไม่ว่าจะเซิร์ฟ test หรือเซิร์ฟจริงที่สร้างเอาไว้นะคะ ทุกตัวจะเกิดพันโคมค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเมืองเล็กๆ คือเราถ้าเกิดว่า เป็นผู้เล่นใหม่สร้างไปอย่างเงี้ยทีมงานรู้สึกว่ามัน ไม่ต้องเดินไกลอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งหลอกตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แล้วทีนี้ทีมงานก็ว่า หาคำตอบให้ผู้เล่นตั้งนานว่าผู้เล่นทำ quest บทไหนวะปรากฏว่าผู้เล่นเกิดเมืองเฉิงตูนะคะ ทีมงานก็เลยโอเค ในเมื่อมันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ทีมงานก็เลยสร้างของตัวเฉิงตูมานะคะ แล้วก็เราจะไปทำ quest เนื้อเรื่องของเฉิงตูกันเนาะนั่นก็คือเปิดมาด้วยตำนานบัณฑิตนะคะ ก่อนอื่นก็คือไปหาพ่อทูนหัว อันนี้ทีมงานต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็ เริ่ม ก็น่าเอ็นดูนะคะ มาถามมันทีมงานก็นั่งหาตั้งนานอยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเฉิงตูกันก่อนเนาะ อ๋อ เพิ่งรู้ว่ามัน <laughs> ทำไมไม่เอะใจว่าตอนที่ว่าเราทำเราก็วิ่งอยู่ในพันโคม โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาพ่อทูนหัวกันนะคะ เรากดติดตาม โอเค นี่คือพ่อทูนหัว
敢问尊姓大名？
ชาของพวกข้านี้เป็นส่วน ดั่งเดิม รู้สึก ที่สืบทอดมาจากผู้เอ๋อ ชาของพวกข้านี้เป็นสวนดั้งเดิมที่สืบทอดมาจากภูเอ๋อ ที่เงียบๆไปไม่ใช่อะไรนะคะ พยายาม เอาวรรณยุกต์ออก พ่อทูนหัวเรื่องนี้วุ่นวายเหลือเกิน เถ้าแก่มีชาถั่วเล็กน้อยให้ข้ากลับเอาไปทีหลัง เจ้าไปเป็นครึ่งวัน เพราะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า พ่อทูน โอ้ย เห็นหน้าพ่อทูนหัวแล้ว <laughs> พ่อทูนหัวเข้าใจผิดแล้ว ข้าก็แค่ไปหาทรงเต๋อเปียว พ่อทูนหัวไม่รู้ว่าคนที่ไปคารวะอาจารย์จะเยอะขนาดนี้ แม้แต่ลุต้าฟาร้านเหล้าก็มาคารวะอาจารย์ พ่อทูนหัวก็ให้ลูกไปเรียนอยู่ที่โรงฝึกยุทธ ช่างมันเถอะ เจ้าเกิดมาไม่ได้มีใครตักเตือน มีอาจารย์เท่านั้นที่ใส่ใจเรื่องของเจ้า รอเรื่องชาถั่วเสร็จเรียบร้อยก็ไปพบทรงเต๋อเปียวคารวะอาจารย์เถอะ พ่อทูนหัวคำพูดนี้เป็นจริงหรือไปสอบถามชาถั่ว อู้ เฮ้ย ที่ร้านไม่มีชาถั่วแล้วจะเรียกข้ามาทำไม เจ้าไปหาของเอาข้างนอกเถอะ ไม่รู้ว่าข้างนอกมีความลำบากแค่ไหนในเรื่องชาถั่วในเมืองพันโคม วัสดุชาหอมมีจำนวนมาก คนในเมืองก็พากันเปิดร้านชา ชาถั่วก็เลยถูกคนเหล่านี้แย่งซื้อไปหมด อยากซื้อชาถั่วก็ต้องให้ราคาสูงๆ ไปซื้อแถวเฉิงตูเจ้าลองไปดูแทนข้าหน่อยสิ อ๋อ มันก็เหมือนแฟรนไชส์กาแฟนะคะ พอแบบว่าอะไรดีอะไรดังคนก็แห่กันเปิดนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร พวกวัตถุดิบนะคะ ก็ได้แบบถูกกว้านไปหมดเนาะ ทำไมความรู้สึกเหมือนมันวิ่งอ้อมวะ ตอนนี้คือพอทีมงานวิ่งมาถึงจุด quest แล้วมันก็ทำการตัดฉาก ไม่ใช่ตัดฉากค่ะ คือทำการเสร็จ quest ไปแล้วนะคะ นี่เนื้อหา quest เปลี่ยนไปนะคะ โอเค ทีมงานจะพยายามเปิดหน้าจอหลอกขึ้นมานะคะ เผื่อว่าผู้เล่นสงสัย quest ตรงไหนทีมงานจะได้หาง่ายๆ
要帮忙吗？
<laughs> จะมาหาข้ามีอะไรหรือ ข้าอยากซื้อชาถั่ว โอ้ย เวลาอย่างนี้ข้ามีใจค้าขายที่ไหนเล่า เกิดอะไรขึ้นหรือเท่าแก่ อ๋อ เรื่องนี้จะต้องพูดอีกหลายวัน พี่ซิ่วซิ่วของข้าฝึกฝนอยู่ในเมืองชา คอยดูเรื่องเงินของทางร้าน แล้วทำไมไม่ไปพบแม่นางซิ่วซิ่ว ซิ่วซิ่วถูกคนขององครักษ์เสื้อแพรหวังเซียวใช้ไปซื้อชาถั่ว คือมัน ผู้เล่นเคยได้ยินภาษิตคำว่าน้ำผึ้งหยดเดียวไหมคะ อันนี้ทีมงานรู้สึกว่าเป็นชาถั่วหยดเดียว <laughs> นอกจากฝีมือของซิ่วซิ่วแล้วคนที่ดื่มชาคือชื่อเยี่ยหนานจือ ชื่อคุ้นๆว่ะ ได้รับบาดเจ็บ ได้รับบาดเจ็บ ถ้าอย่างนั้นแม่นางซิ่วซิ่วก็ถูกไล่ไปแล้วหรือ ข้าคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงแล้วซะอีก ไม่คิดว่าจะกลับคืนมาอีก อาศัยช่วงเวลาประลองกับเยี่ยนหนานจือ ใช้เข็มทองบ้านเสินซัดใส่เยี่ยนหนานจือ องครักษ์ซิ่วซิ่วซือจู้จิงและเยี่ยนหนานจือก็นำคนทั้งหมดไล่ตามไป หวังเซียวพาซิ่วซิ่วหลบเข้าไปในบ้านของเสิน โหดเหี้ยมมาก มีคนชั่วแบบนี้ด้วยหรือ เวลานี้ข้าเป็นห่วงน้องสาวเหลือเกิน ใครจะมีใจทำการค้าขาย ขอแค่สามารถตามหาน้องสาวข้าเจอโดยเร็ว เท่าแก่ไม่ต้องห่วง พี่ซิ่วซิ่วจะต้องไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้ข่าวคราวของน้องสาวเลย ข้าต้องปิดประตูร้าน กลุ้มใจ นี่คือสภาพยังมีประตูร้านอีกเหรอวะเนี่ย กลุ้มใจกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียวเชียว เท่าแก่ได้ส่งคนไปตามหาหรือยัง เยี่ยหนานจือกับซือจูจิ้งไปช่วยคนในบ้านเสินโอ๊ย ทำไม quest นี้คุยกันเยอะจังวะ <laughs> ถูกบ้านเสินปฏิเสธ ท่านอาวุโสเซียซีจือนำคนออกมา กับเยี่ยหนานจือเพื่อจะไปทำการประลอง นี่บ้านเสินทำไมเป็นคนรังแกผู้คน บ้านเสินดูแล้วจะไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย ป่าชาหอมของข้าก็ไม่ได้มีอะไรดี ถ้าบ้านเสินไม่ยอมปล่อยคน ข้าก็คงจะต้องนำเรื่องไปรายงานเจ้าของลานป่า ถึงตอนนั้นจะหาว่าข้าไม่ไว้หน้าก็คงไม่ได้ เท่าแก่ฟังก่อน เรื่องนี้อาจจะมีการเข้าใจผิดกันก็ได้ ท่านเรียนกังฟูไปแล้วได้โปรดช่วยพี่ใหญ่ด้วย อ้าย <laughs> วักวักวักคนของบ้านชาข้าก็ไม่พอ เจ้าช่วยข้าได้ดีมากแต่องครักษ์เสื้อแพรฝีมือโหดเหี้ยม เอางี้เจ้าไปลองกับพวกเขาให้ข้าดูว่าวรยุทธ์ของเจ้ามีแค่ไหน อย่างนั้นก็ต้องแสดงตัวแล้ว เอาชนะเมื่อต่อยแผงน้ำชานะคะ โอ้ยะ โอ้ยะ เดี๋ยว ทำไมตัวนี้มัน status มัน status มัน อันนี้ถือว่าปกติไหมอะ เพราะว่าทีมงานก็จำไม่ได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครแบบเวลน้อยๆจะ status เท่าไหร่นะคะ
有什么事？
ร่างกายก็ยังดีก็เป็นมนุษย์ครั้งนี้มีเจ้าช่วยเหลือซิ่วซิ่วจะต้องสงบได้เร็ววันม้าตัวนี้เจ้ารับไว้เถอะหวังว่ามันจะช่วยให้การเดินทางของเราไวขึ้นฮันแน่ให้ม้า ต่อไปก็พยายามปกป้องพี่สาวซิ่วซิ่วตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนเนาะ โอเค ขี่จำเป็นต้องขี่ม้าปะวะหรือว่าเราสามารถเดินไปได้ ไหนอะไหนม้านี่เหรอม้า โอ้โหม้าแก่ด้วยแถม7วันอีกต่างหากเฮ้ย อ๋อ ทีมงานลืมว่าทีมงานใส่ skin ม้าเอาไว้นะคะตอนแรกคิดว่าม้าแก่สภาพดูดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฮันแน่ โอเค เซียวซันเฟิงแม่เฒ่าเพี้ยนนะคะ
近来可好？
ทีมงานกดดู quest log ซะหน่อยซิ่วซิ่วถูกจับ
近来可好？
ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนี้เดี๋ยวนี้ดูท่าทางเหมือนจะเป็นคนฝึกยุทธคารวะท่านผู้เฒ่า หยุดนะ มีเรื่องอะไรกันทำไมรีบร้อนเช่นนี้เมื่อเราเจอกัน เท่ากับว่ามีวาสนาต่อไปจะว่าไปนะคะ NPC แก่ๆ NPC สูงอายุเนี่ยเขาจะค่อนข้าง เอาวาสนาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะพรหมลิขิต Destiny อะไรพวกนี้เป็นตัวพูดเนาะ คือเขาเหมือนจะมีความเชื่อเรื่องนี้เยอะขึ้นเนาะ ข้าจะเล่าเรื่องสนุกในเมืองให้เจ้าฟังก็แล้วกันท่านผู้เฒ่า เจ้าอายุยังน้อยแต่ว่าฝีมือใช้ได้ บอกมาว่าเจ้าจะไปที่ไหนมีเรื่องอะไรไม่งั้นท่านย้ายไม่เกรงใจแล้วนะ แบบนี้ต้องไปช่วยคนในบ้านเซินเจ้าบ้านเซินมีองครักษ์เสื้อแพรไปลักพาตัวแม่นางซิ่วซิ่วมา <laughs> คิดหรือว่าวรยุทธ์แมวสามขาของเจ้าคือ จะไปเอาคนที่อยู่ในตระกูลเซินมาได้ตระกูลเซินเก่งมากใช่นะและยิ่งวันนี้เจ้าจะต้องไปเจอกับข้าแสดงว่าเจ้าจะต้องตายแล้ว <laughs> แต่ถ้าเจ้ายอมเรียกข้าว่าฮูหยินแห่งตระกูลเซินข้าก็จะสอนวรยุทธ์ให้เจ้าเอาไหม ต่อไป ไปพบบ้านเซินฮูหยินบ้านเซิน วังด้านใต้เหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่คาราวะข้าเป็นโอ้โห ก็คือ ยังไงก็ต้องยอมก้มหัวให้เขานะคะคารวะค่ะเป็นอาจารย์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ จิตใจก็ไม่ได้โหดร้าย ท่านยายเดาใจได้ว่าเขาจะใช้อะไร พวกเขาก็คิดว่าท่านยายบ้า เจ้าพูดมาพวกเขาก็เหมือนที่ เจ้าพูดมาพวกเขาหรือท่านยายที่บ้า ต่อไปก็เชื่อได้ว่าท่านยายเป็นคนดี อาวุโสไม่ต้องเอาเรื่องนี้ไปใส่ใจ ฮ่าเจ้าพูดได้ถูกใจข้าจริงๆ ข้าจะถ่ายเทกำลังภายในให้แก่เจ้า เจ้าจงทำตามข้า ปรับกำลังภายในให้ดีจะได้ไม่ถูกทำร้าย ไม่ถูกกำลังภายในทำร้าย น้อมรับค่ะผู้อาวุโส อันนี้เขาก็จะ ฝึกวิชากันนะคะ พยักหน้าด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ทีมงานจะขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็น quest นะคะ ตำนานบัณฑิตบทที่1นะคะ ของผู้ที่เกิดเมืองเฉิงตูนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ